เข้ามาในแอป Zoom แล้วจะเปลี่ยนชื่อให้ชื่อมันขึ้นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษที่ตั้งค่าทำไงนะคะ ก็คือเราล็อกเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ เราจะเห็นหน้าแบบนี้ให้เรากดตรงคำว่า more เนาะ more ก็คือตรงนี้ พอกดปุ๊บเขาจะขึ้นแถบเครื่องมือนี้เสร็จแล้วให้เราขึ้นมาตรงโปรไฟล์มันจะมีรูปโปรไฟล์แล้วก็มีลูกศรตรงนี้ค่ะ เห็นไหมเป็นรูปโปรไฟล์แล้วอีเมลเราชื่อเรานะคะ บางคนก็จะตั้งเป็นภาษาไทย บางคนก็ตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แต่ให้เรากดเข้ามาตรงนี้ พอกดเข้ามาปุ๊บ เข้ามาแล้วนะคะ มันจะมีชื่อจริง นามสกุลอันแรกจะเป็นชื่อจริงเนาะน้องหมิวอันช่องแรกชื่อจริง ช่องที่สองนามสกุล ช่องที่สามเป็น display ก็ให้เราเปลี่ยนเป็นชื่อที่เราต้องการเข้าห้องทุกครั้ง เช่นบางคนบอกว่าอยากเข้าห้องเป็นภาษาไทย ก็ตั้งชื่อไทย ชื่อว่าอะไร องุ่น สมมติจะเข้าห้องเป็นภาษาอังกฤษชื่อว่าองุ่นก็ตั้งนะคะ แล้วก็บันทึกกด พอเสร็จแล้วพิมพ์เสร็จแล้วให้กดบันทึกตรงนี้นะคะ มันจะมีหัวมุมแล้วก็เซฟค่ะ หลังจากนั้นทุกครั้งที่เราเข้าห้อง ชื่อก็จะเป็นตามที่เราตั้งชื่อนี้อะสมมติหนูพิมพ์ว่าหมิวเนาะ ทุกครั้งที่เข้าห้องก็จะได้หมิวแบบนี้ โอเคค่ะ เซฟแค่นี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ